สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องการอ่านบทร้อยกรอง ก่อนที่จะเรียนนะคะ เรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านบทร้อยกรองง่ายๆได้ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการอ่านออกเสียงมีกี่แบบคะ การอ่านออกเสียงมี2แบบนะคะ ก็คือการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว และการอ่านออกเสียงร้อยกรองนั่นเองนะ วันนี้เราจะมารู้เรื่องการอ่านออกเสียงร้อยกรองกันนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยกรอง เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลิน ซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะคำประพันธ์แต่ละชนิดนะคะ สำหรับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง เราจะอ่านได้2แบบ ก็คือการอ่านออกเสียงธรรมดา และการอ่านออกเสียงแบบทำนองเสนาะนั่นเองนะคะ ส่วนการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง มีดังนี้นะคะ 1. อ่านออกเสียงธรรมดา เป็นการอ่านออกเสียงพูดตามปกติ เหมือนกับอ่านร้อยแก้ว แต่มีจังหวะวรรคตอนนะคะ 2. อ่านเป็นทำนองเสนาะ เป็นการอ่านมีสำเนียงสูงต่ำ หนักเบา ยาวสั้น เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียง เน้นเสียงสัมผัส ตามจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะบังคับของบทประพันธ์ให้ชัดเจนและเหมาะสมนะคะ ต่อไป เรามารู้จักหลักเกณฑ์การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันนะคะ 1. ศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์ เช่น การแบ่งจังหวะ จำนวนคำสัมผัส เสียงวรรณยุกต์ เสียงหนักเบาเป็นต้นนะคะ 2. อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์นะคะ 3. อ่านออกเสียงรอ ลอ คำควบกล้ำให้ชัดเจน 4. อ่านออกเสียงดังให้ผู้ฟังได้ยินเสียงทั่วถึง ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปนะคะ 5. คำที่สัมผัสกัน ต้องอ่านเน้นเสียงสัมผัสนอก ต้องทอดเสียงให้มีจังหวะยาวกว่าธรรมดานะคะ 6. มีศิลปะในการใช้เสียง เอื้อนเสียง และทอดจังหวะให้ช้าจนจบบทนะคะ ต่อไป เรามาอ่านบทร้อยแก้วไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย ต่อไปนักเรียนอ่านบทร้อยกรองกันเลยนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่น ขยันเอ่ย
นักเรียนคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง แบบไพเราะมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ สำหรับใบงานให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองนี้นะคะ ให้ถูกต้องแล้วอัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ